สงสัยงงว่ารีโมทอะไร
อ๋อครับ สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ จากเว็บกันขโมยรถ .com วันนี้เรามาติดรถ Scoopy-i นะครับ ใหม่เอี่ยม ไมล์รถอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด กิโลนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดรุ่น โปรเจคเตอร์ข้างหน้าเนาะอันนี้ลูกค้ามาติดเองที่ร้านเนาะอ๋อครับ ตามที่โจรขโมยกันนะครับ เขาจะใช้ไขควงตัวผีนะครับ เจียแหลมๆ แทงที่รูกุญแจนะครับ แทงปุ๊บเขาจะบิดจาก off ไปเป็นที่ on ก็เลยสตาร์ทรถไปเลย ดังนั้น ผู้ผลิตเลยทำที่ปิดรูกุญแจมานะครับ เพื่อไม่ให้โจรมาต่อ แต่ตอนนี้โจรเริ่มฉลาดแล้วเขาฝังแม่เหล็กแรงๆเต็มนี้เลยเนาะ อันที่เราใช้อยู่มันเป็นแม่เหล็กแบบอ่อนเนาะ ตอนนี้โจรทำแม่เหล็กแบบแรงๆฝังลูกกุญแจมาแล้วก็เปิดได้ทุกคันละ ตอนนี้ก็ขโมยไปเลย บิดขโมยไปเลยเนาะ ไม่สามารถแก้ได้แล้วครับ ตอนนี้ การขโมยผมพิเศษกับชาวบ้านเขาก็คือ ล็อกปิดเสียงนะครับ ผมกดล็อกให้ดูเนาะ เดี๋ยวกดล็อกให้ดู สองครั้งครับ ตึ๊กตึ๊กกดสองครั้งตึ๊กตึ๊กถ้าใครมาโดนรถนะครับ รถจะไม่ร้องนะครับ มีแต่ไฟเลี้ยวออก ไฟเลี้ยวออกแป๊บๆก็หายไปเนาะ การขโมยทั่วไปนี่โดนรถหน่อยก็จะร้องเนาะ จะรบกวนชาวบ้าน ของผมมีออกกระพริบแป๊บๆก็จะหายไปเนาะ การขโมยผมมันจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมุตินี่กุญแจผีแทงรูกุญแจรถเรา แทงปุ๊บเดี๋ยวผมจะบิดพร้อมสตาร์ทให้ดูเนาะ บิดปั๊บ สตาร์ทไม่ติดนะครับ สตาร์ทไม่ติด บิดกลับ ก็ไม่หยุด บิดกลับก็ไม่หยุดนะครับ จะหยุดต่อเมื่อมาปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้นเนาะ แต่การขโมยผมพิเศษกับชาวบ้านคือ ล็อกปิดเสียงนะครับ ได้ แล้วก็การขโมยผมกันน้ำได้นะครับ ขี่รถตากฝนได้เลย น้ำไม่เข้านะครับ ขี่รถตากฝนได้เลย เดี๋ยวกดสตาร์ทให้รีโมทให้ดูนะครับ อ่า ติดเลยนะครับ กดดับนะครับ กดให้ดูนะครับ อืม เดี๋ยวผมจะกดสตาร์ทให้น้ำให้ดูเลยเนาะ กดสองครั้งนะครับ รีโมทผมกันน้ำเนาะ ขี่รถตากฝนได้เลยเนาะ น้ำไม่เข้ารีโมท การขโมยทั่วไปโดนน้ำเข้ารีโมทปุ๊บก็รีโมทก็พังแล้วเนาะ ของผมนี่ขี่รถตากฝนได้เลย อ่า แข็งแรงทนทานตกก็ไม่แตกเนาะ มีที่ กันกระแทกเรียบร้อย การขโมยรับประกันให้หนึ่งปีนะคะ จะดับเครื่องกดปุ่มปลดล็อกนะครับ การขโมยรับประกันให้หนึ่งปีนะครับ ถ้าใครอยากติดตั้งก็แถมรีโมทให้สองตัวเนาะ ราคาพันสองก็ตกเดือนละร้อยถือว่าถูกมาก ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ ถ้าใครอยากติดตั้งก็เว็บไซต์ผมนะครับ เว็บ กันขโมยรถ .com นะครับ หรือเบอร์โทรผมนะครับ ศูนย์ แปด ห้า แปด หก แปด หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับ ถ้าสมมุติ มีคนใช้กุญแจผี เราลืมล็อกรถ มีคนใช้กุญแจผี เปิด รถเราปุ๊บ แล้วมันก็สตาร์ทไป เราเห็นพอดีนะครับ ระยะร้อยเมตร เฮ้ย มันขโมยรถเราไป เรากดปุ่มล็อกที่รีโมทเนี่ยครับ รถจะดับเองภายในสิบวิเนาะเราก็ไปตามเอารถมาเนาะอ่าการขโมยผมรับประกันให้หนึ่งปีนะครับใครอยากติดตั้งก็